สหายของนางวิสาขา หาเหตุเพื่อจะดื่มสุรา พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทชลาวรรคที่11หญิงสหายหลอกให้นางวิสาขา พาออกไปนอกบ้าน เพื่อจะดื่มสุรา กุลบุตรชาวสาวัตถี500 คน เลื่อมใสนางวิสาขา มหาอุบาสิกา จึงมอบภรรยาของตน ให้เป็นผู้ติดตามนางวิสาขา ตั้งใจว่า เมียของเราจะได้เป็นคนไม่ประมาท แต่นั้นพวกนาง ก็ไปอุทยาน ไปพระวิหาร กับนางวิสาขาบ่อยๆต่อมา ในกรุงสาวัตถี มีเทศกาลสุรา7 วัน บรรดาภรรยา ก็เตรียมสุราให้สามีไปร่วมงานตลอด7 วัน วันที่8พวกสามี ก็ออกจากเรือนไปทำงาน ตามปกติ พวกนางปรึกษากันว่า พวกสามีจะไม่รู้ ถ้าเราแอบดื่มตอนไปชมสวน จึงบอกนางวิสาขาว่า อยากให้พาไปชมอุทยาน นางวิสาขาหลงเชื่อ จึงนำชมอุทยาน แล้วพวกนาง ก็แอบดื่มสุรากันจนเมา นางวิสาขารู้แล้ว ตำหนิว่า ถ้าพวกเดรัจฉีรู้ ก็จะติเตียนพระศาสดา และถ้าสามีของพวกเธอรู้ ก็จะติเตียนเรา แล้วให้ทุกคนกลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว หลบอยู่ในห้อง อ้างกับสามีว่าป่วย แต่ก็ถูกสามีจับได้ ว่าดื่มสุรา จึงทุบตีเอา ต่อมา มีงานเทศกาลสุราอีก พวกนาง อยากดื่มสุราที่เหลือจากสามี จึงหลอกให้นางวิสาขา พาเข้าไปฟังธรรม ในพระเชตวันวิหาร นางวิสาขาเข้าใจว่า พวกนางจะฟังธรรมจริงๆจึงพาเข้าไปเฝ้าพระศาสดา พวกนาง ก็แอบดื่มสุราที่ซ่อนมา ในผ้าห่ม เริ่มมีอาการเมา นางวิสาขายังไม่รู้ จึงกราบทูลให้ทรงแสดงธรรม ขณะที่พวกนางคิดจะฟ้อนรำ เทวดาที่นับเนื่อง ในหมู่มารตนหนึ่ง ได้เข้าสิง ให้บางคนปรบมือ บางคนฟ้อนรำ ทรงทราบแล้วเปล่งพระรัศมีออกมา จากพระโลมา ขน และพระโขนง คิ้ว ทำให้สถานที่นั้นดำมืด หญิงเหล่านั้น หวาดกลัวต่อความตาย หายเมาสุรา พระศาสดา ทรงหายพระองค์ไปประทับนั่ง บนยอดเขาสิเนรุ ทรงเปล่งแสงสว่างออกมา จากพระอุณาโลม ขนระหว่างคิ้ว เป็นเหมือนมีพระจันทร์เป็นพันดวง ตรัสสอนว่า พวกเธอมาหาเราแล้ว ยังประมาท เทวดาหมู่มาร จึงได้โอกาสทำให้เธอ มีอากัปกิริยาไม่สมควร พวกเธอ ควรทำความอุตสาหะ ดับไฟราคะเป็นต้น สมควรกว่า จบพระพุทธดำรัส หญิง500คนนั้น บรรลุโสดาปัตติผล อธิบายพุทธภาษิต โลกสันนิวาส หมายถึงสัตว์โลกที่อาศัยอยู่ในโลก สัตว์โลกที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ถูกไฟ11กอง เช่นราคะเป็นต้น เผาอยู่เป็นนิจ พวกท่านถูกความมืด คืออวิชชา ได้แก่ความไม่รู้ ในวัตถุแปด เช่น ไม่รู้ในอริยสัจ4ปกคลุมอยู่ ควรแสวงหาประทีป คือญาณ เพื่อกำจัดความมืดนั้นเสีย สัตว์โลกตกอยู่ในไฟ11กอง ได้แก่ ไฟกิเลส3กอง คือราคะ โทสะ โมหะ ไฟทุกข์8กองคือ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ โทมนัส และอุปายาส